หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 60 ความทุกข์โศกของนางวิสาขา ตอนที่ 3 นิครนนาถบุตรเป็นดาบสเจ้าลัทธิทรมานตน พวกลัทธินี้ไม่นุ่งผ้า พวกเขารักษาศีลอย่างเคร่งครัดในข้อไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นิครนสอนเรื่องพรหมลิขิต ท่านเชื่อว่ามีพลังสองอย่าง คือชีวะและอชีวะ หรือชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เป็นมูลฐานของจักรวาล ลัทธินิครนได้รับความนิยมเลื่อมใส และมีอิทธิพลอย่างสูงต่อสังคมในเวลานี้ ภิกษุของเรามักเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพวกดาบสของลัทธินิครน ทั้งสองคณะต่างก็ให้ความเคารพต่อชีวิตเสมอเหมือนกัน แต่ก็มีข้อแตกต่างกันมากมาย ระหว่างสองคณะนี้ และชาวลัทธินิครนต่อต้านภิกษุสงฆ์อย่างรุนแรง พระโมคคัลลานะเถระเห็นว่าทัศนะของชาวลัทธินิครนสุดโต่งจนเกินไป ท่านจึงมักแสดงทัศนวิจารณ์ต่อลัทธินี้ ด้วยเหตุนี้ ชาวลัทธินิครนเป็นจำนวนมาก จึงเป็นปฏิปักษ์ต่อพระโมคคัลลานะมหาเถระ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับสู่กรุงสาวัตถี ทรงประทับณวัดบุพาราม มีผู้คนหลั่งไหลมาเข้าเฝ้าเนืองๆ เช้าวันหนึ่ง นางวิสาขามาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ผมเผ้าและอาภรณ์ของนางเปียกชุ่มด้วยน้ำฝน พระพุทธองค์ตรัสถามว่า วิสาขา เธอมาจากไหน เหตุใดผมเผ้าและอาภรณ์ของเธอจึงเปียกปอนเช่นนั้น นางวิสาขาร่ำไห้ ข้าแต่พระบรมศาสดา หลานตัวน้อยของดิฉันเพิ่งเสียชีวิตลง ดิฉันปรารถนามาเข้าเฝ้าพระองค์ แต่ด้วยความทุกโศก ดิฉันจึงลืมหมวกและร่มกันฝนเสียสิ้น หลานของเธออายุเท่าไร วิสาขา เขาตายเพราะเหตุใด ข้าแต่พระบรมศาสดา เขาเพิ่งอายุได้3 ขวบเท่านั้น เขาตายเพราะไข้รากสาดช่างเป็นเด็กน้อยผู้น่าสงสาร นี่แน่วิสาขา เธอมีลูกกี่คน มีหลานกี่คน ข้าแต่พระบรมศาสดา ดิฉันมีลูก16คน แต่งงานไปแล้ว9คน ดิฉันเคยมีหลาน8คน ตอนนี้เหลือเพียง7คน วิสาขา เธอชอบการมีหลานมากๆใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะ พระบรมศาสดา ยิ่งมีมากยิ่งดี ไม่มีสิ่งใดทำให้ดิฉันมีความสุข เท่ากับการมีลูกหลานมากมาย เท่ากับจำนวนคนในกรุงสาวัตถีเจ้าค่ะ นี่แน่วิสาขา เธอรู้หรือเปล่าว่า ในกรุงสาวัตถีนี้มีคนตายวันละกี่คน ข้าแต่พระบรมศาสดา ในกรุงสาวัตถี บางคราวมีคนตาย9คนหรือ10คน แต่อย่างน้อยมีคนตายวันละ1คน ไม่มีวันใดไม่มีคนตายในกรุงสาวัตถีเจ้าค่ะ วิสาขา ถ้าลูกหลานของเธอมีมากมายเท่ากับจำนวนคนในกรุงสาวัตถี ผมเผ้าและอาภรณ์ของเธอจะไม่เปียกโชกเหมือนอย่างวันนี้ไปทุกๆวันดอกหรือ นางวิสาขาพนมมือขึ้น ดิฉันเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ดิฉันไม่ต้องการมีลูกหลานมากเท่ากับจำนวนคนในกรุงสาวัตถีอีกแล้ว ยิ่งมีความยึดมั่นเท่าใด ก็ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้นเท่านั้น พระองค์ทรงสอนธรรมข้อนี้แก่ดิฉันเสมอ แต่ดิฉันก็มักจะลืมเสีย พระพุทธองค์ทรงพระสวน ยิ้มอย่างอ่อนโยน นางวิสาขากราบทูลว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา พระองค์มักเสด็จกลับมาที่นี่ก่อนเข้าพรรษาเล็กน้อย เหล่าอุบาสกอุบาสิกาสาวก ระลึกถึงพระองค์เป็นอย่างมาก ตลอดเวลาหลายเดือนที่พระองค์ทรงจากไป พวกเรามาที่วัดแต่ก็เหมือนวัดร้าง เมื่อปราศจากพระองค์ พวกเราเดินทักษิณาวัตรรอบพระกุฏิวิหารของพระองค์ แล้วจึงพากันกลับเรือน ด้วยไม่รู้ว่าจะทำประการใดต่อ พระบรมศาสดาตรัสว่า วิสาขา การปฏิบัติตามคำสอนอย่างภาคเพียร ย่อมสำคัญกว่าการมาเข้าเฝ้าเรา เมื่อเธอมาวัด เธอก็มีโอกาสฟังพระเถระรูปอื่นๆ แสดงธรรมบ้าง เธอสามารถถามพระเถระเพื่อช่วยเหลือเธอในการปฏิบัติ คำสอนและพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน จงอย่าละเลิกการปฏิบัติของเธอ เพียงเพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่ พระอานนท์มหาเถระผู้ยืนอยู่ใกล้ณที่นั้น เสนอความคิดว่า ถ้าได้ปลูกต้นโพไว้ในพระอารามแห่งนี้ ก็จะเป็นการดี เมื่อใดก็ตามที่เหล่าพุทธบริษัทมาวัด ในเวลาที่พระบรมศาสดาไม่อยู่ เหล่าพุทธบริษัทก็จะเห็นต้นโพแทนพระองค์ พวกเขาอาจจะสักการะต้นโพ เหมือนกับได้สักการะพระองค์ เราอาจจะวางแท่นหินสำหรับบูชาไว้ใต้ต้นโพ เพื่อเหล่าพุทธบริษัทจะได้วางดอกไม้ เครื่องสักการะ พวกเขาอาจจะเดินจงกรมรอบโพพฤกษ์ขณะปฏิบัติภาวนาถึงพระพุทธคุณ นางวิสาขากล่าวว่า นั่นเป็นความคิดที่วิเศษมาก แต่ท่านจะหาต้นโพมาจากไหนเจ้าคะ พระอานนท์ตอบว่า อาตมาสามารถขอเมล็ดพันธุ์จากต้นโพในตำบลอุรุเวลา ที่พระบรมศาสดาทรงตรัสรู้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อาตมาจะหาเมล็ดพันธุ์มาเพาะเอง และเฝ้าดูแลให้ต้นไม้เติบโต นางวิสาขารู้สึกโล่งใจและเป็นสุข นางถวายอภิวาทพระบรมศาสดา และน้อมนมัสการพระอานนท์ จากนั้นจึงลากลับสู่เคหา